Good morning ค่ะป้านุชนะคะ วันนี้ก็วันเกิดป้านุช 54 แล้วค่ะ ก็ไม่อยากจะมาออกมาตื่นเต้นอะไรมากมายนะคะ มันก็คืออีกหนึ่งวัน ที่ ชีวิตเราก้าวมาอีก step หนึ่ง แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างซึ่ง ป้านุชด้วยวัย 54 วันนี้นะคะ จะต้องทำใจหลาย ๆ เรื่องเช่นกัน ก็เลยอยากจะออกมาแบ่งปันความรู้สึกของคนอายุวัย 54 วันนี้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีเดียวกัน วันเดียวกัน เดือนเดียวกัน อายุเท่ากันก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คนชาวราศีมังกรนะคะ หรือถ้าเป็นของฝรั่งก็เรียก Aquarius นะคะ เราสวยสไตล์เรานะคะ ราศีมังกร ก็ ปกติแล้วนะคะป้านุชก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวง หวยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ย หาเงินได้มีชีวิตอนาคตเองได้ก็คือจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ แต่ก็มีพ่อหมูแม่หมอหลายคน <laughs> นะคะเขาบอกว่า คนราศีมังกร จะดวงดีจะได้ทรัพย์ นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ทรัพย์ประมาณนี้หรือเปล่า แต่ก็ เรามาลองลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ใบนี้ ป้านุชจะถูกไหม ไม่ขอมากค่ะ แค่ ขอแค่1 ล้านเหรียญพอ จะได้ไปเที่ยวทั่วโลก จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องป้านุชนะคะ ได้เห็นกันว่าการท่องเที่ยวด้วยวัย 54 จะยากลำบากแค่ไหน ก็เดี๋ยวจะมาลองลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะได้ เท่าไหร่ ของวันนี้นะคะ ก็ซื้อเมื่อวาน เราก็มันออกวันอังคาร นี่คือวันพุธ ก็เดี๋ยวเราตรวจกัน ก็นะคะ ก็ด้วยวัย 54 อย่างที่บอกนะคะป้านุชก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องทำใจหลาย ๆ อย่าง ก็คือ รู้สึกแย่นะคะ แต่ก็พยายามจะไม่ร้องไห้ วันนี้จะไม่ร้องไห้ เพราะนี่เตรียมสวยจะไปสปานะคะ ไปดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วก็ไปโดนนวดสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีหิมะไม่ลงประมาณนั้น ก็อย่างที่เคยพูดเกริ่นไว้แรก ๆ เลยนะคะ ก็คือวันเกิดป้านุชปีนี้ก็จะไม่มี ลูกชาย นะคะซึ่งเขาจะทักป้านุชมาว่า Happy Birthday นะครับแม่ แล้วเขาก็อวยพร แต่ปีนี้เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วโดยการ จากแม่คนนี้ไปก่อนแม่แล้วนะคะ ก็ยังใจหายอยู่ แต่ชีวิตคน อายุนี้ก็ต้อง move on เราก็ต้องดำเนินชีวิต ของเราต่อไปนะคะ ก็จะคิดถึงเขา เขาก็ นั่งอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็คือรูปภาพเขา ก็เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ จะต้องทำใจ ว่าจะไม่ร้อง ว่าจะไม่ร้องว่าจะไม่ร้องก็ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณก็ น่าจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนที่ป้านุชทำก็มีคนที่ไม่ชอบ เขาก็ กดไม่ไลค์ นะคะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าความคิดของแต่ละคน มันก็ไม่เหมือนกัน ป้านุชก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งยังมีความรู้สึกของการสูญเสียนะคะแต่ก็วันนี้คิดว่า ขอบคุณกับตัวเอง ที่ เราอยู่ได้ มาถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าการที่คุณเข้ามาสู่ในช่วงของวัยผู้สูงวัย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ ขอโทษนะคะ ว่าจะไม่ร้องนะว่าจะไม่ร้อง โอเค เป็นกำลังใจให้ป้านุชหน่อยนะ คนเราเนี่ยมันก็ผ่านอุปสรรคกันมาหลากหลาย แล้วก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเราก็มานั่งคิดว่าเราอยู่เมืองนอกมาคนเดียว ถึงแม้ว่าจะแต่งงาน กับสามีต่างชาติเข้ามานะคะมันก็ต้องมีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดี แต่เราก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ถูกไหมคะจนถึงทุกวันนี้ ป้านุชก็ได้มาอยู่ตรงจุดที่ เรียกอะไรได้พัก ได้พัก ได้พักนะคะได้พักก็คือไม่เหนื่อยละ ไม่เหนื่อยที่เขาบอกว่า ลำบากตอนอายุน้อยแล้วเรามาสบายตอนแก่นี่มันก็ เริ่มเข้าในความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะว่า เราเหนื่อยมาเยอะ เราลำบากมาเยอะ เราอดทนมาเยอะ จนด้วยวัยวันนี้54สิ่งแรกที่รู้สึกแน่ๆเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือหัวเข่า หัวเข่าเพราะว่าเมื่อ3วันก่อนก็ว่าจะไปขี่ สุนัข อะไรด้วยล้อเลื่อนนะคะได้ล้อเลื่อนได้สุนัข ลากเราอะนะคะ แต่เผอิญก็ไม่ได้ไป เพราะว่าหิมะ พายุหิมะมันเข้าก็เลยได้ต้องอยู่ที่บ้านช่วยพี่เจ้าของบ้านที่เขาจะพาเราขับไปนะคะที่ หิมะ กระดันเวลาเหยียบหิมะเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเหยียบเข้าไปในหิมะเนี่ยมันมีหลุมมีอะไรก็หัวเข่าก็ดันไป twist นะคะก็คือแบบหมุนก็เลยเจ็บทั้งสองข้างวันนี้ก็สิ่งแรกที่แน่นอนเลยวันนี้54กับอาการเจ็บเข่า แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ไม่ได้อยากมาบ่นมาพามนะคะก็ประมาณว่าอยากจะมา แบ่งปันความรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนหรือแล้วก็คนที่อายุเท่ากันวันนี้นะคะก็สุขสันต์วันเกิด แล้วเดี๋ยวถ้าป้านุช รวยนะคะก็จะ คิดว่าต้องรวยแหละเขาบอกว่าคนราศีนี้เราต้องรักษาและระวังคำพูดของเรา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรให้กับตัวเอง หรือไปสาปแช่งหรือพูดอะไรใครก็แล้วแต่ให้ระวังปากวาทศิลป์ของเราให้ดีๆนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะออกมาเตือนกับเพื่อนๆที่คนราศีเดียวกันชาวราศีมังกร คนเกิดราศี Aquarius นะคะ เราเป็นคนที่มีความ ก็อะไรอะมั่นใจสูง บางทีความมั่นใจสูงเนี่ย มันก็ดีแต่คุณต้องใช้สตินะคะอยากให้ทุกคนหรือไม่ว่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่ ราศีเดียวกันนะคะ และช่วง ในวิกฤตแบบนี้นะคะทุกคนให้ใช้สติเยอะๆไม่ว่าคุณจะสมัครงานหรือพูดจาทำมาหากินการใช้เงินสุขภาพทุกอย่างนะคะเราต้องใช้สติให้เยอะๆป้านุชเองก็จะลด สิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็คือน้ำแดงนะคะก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น ก็อยากจะออกมาทำโยคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ต้องดูแลสุขภาพครั้งหนึ่งก็คือให้รางวัลกับชีวิตก็ สามีว่าที่สามีเขาก็ถามว่าวันเกิดเธออยากได้อะไร ป้านุชบอกว่าป้านุชอยากได้หน้ากากอันนี้นะคะเขาเรียกอะไรอะ LED light เหรอ ใช่ไหม ก็เห็นเขาโฆษณากันนะคะเพราะอยู่เมืองนอกนี่ สปาหรือการเดินทางออกไปทำสวยนี่มันก็ค่อนข้างที่จะยากก็เลยรู้สึกเข้าไปดูในคอนเทนต์ของนายแพทย์ศัลยกรรมท่านหนึ่งนะคะเขาก็มา ให้รีวิวกับ หน้ากากนี้ก็เดี๋ยวป้านุชจะมาเมาให้ฟังนี่ยังไม่ได้แกะนะคะเนี่ยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะยังห่อพลาสติกมาก็เป็นของขวัญวันเกิดที่รักเขาให้มาพี่ทอมให้มาก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันแล้วก็มารีวิวพร้อมกันก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้สิ่งของพวกเนี้ยมันช่วยได้จริงไหมเพราะนี่คือหน้าของคนอายุ54ป้านุชก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตามาก็นานแล้วนะคะ ก็ประมาณว่าอยากให้ผิวเราได้มีการ พักผ่อนเพราะว่าตอนทำงานเครื่องสำอางอยู่ที่เมืองไทยก็แต่งหน้า7วันเอางี้ดีกว่านะคะ7วันก็คือทำงานเครื่องสำอางมันก็ต้องแต่งหน้า7วันถูกไหมคะก็เลยนี่ค่ะ คนอายุ54นะคะอย่างที่บอกความรู้สึกเรื่องฮอร์โมนก็เริ่มเปลี่ยน สุขภาพกระดูกนี่รู้สึกได้เลยนะคะว่าเราจะไม่เหมือนเดิมตอนนี้ก็เพื่อนๆหลายคนคนที่เขายังรักป้านุชอยู่เขาก็เข้ามา Happy Birthday นะคะแต่ป้านุชก็ยังต้องทำงานอยู่พรุ่งนี้ก็เลยอยากจะมาเมาคลิปสั้นๆวันนี้ว่า Happy Birthday สำหรับสาว หรือหนุ่มหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันชาวราศีมังกรไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะรักษาจิตใจให้ดีนะคะแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงวัยเดียวกันเราฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนคุณก็พยายามอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดออกกำลังกายนะคะดูแลในเรื่องการกินอาหารแล้วก็ ลองไปซื้อลอตเตอรี่กันสิว่าเราจะถูกกันไหมนะคะก็ อย่าลืมให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง นะคะเพราะว่าคนเราราศีมังกรเนี่ยเราก็ผ่านอุปสรรคมาพร้อมๆกันอยู่ที่ว่าคุณจะผ่านลักษณะไหน นะคะก็ครึ่งชีวิต ผ่านไปแล้วค่ะครึ่งหนึ่ง50นี่มันก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันก็ผ่านไปแล้ว เราเหลืออีกครึ่งชีวิต เราจะอยู่ยังไงฉะนั้นก็หันกลับมาใส่ใจตัวเองนะคะออกกำลังกายคุณไม่ต้องไปลงยิมก็ได้ค่ะออกไปเดินออกไปใช้ชีวิตออกไปเดินห้างออกไปสูดอากาศ กลับมาเราก็มาดูแลในเรื่องของสุขภาพวันไหนเงาเงาเซ็งๆก็เข้ามาชมช่องนุชนะคะหรือป้านุชก็จะมีเรื่องขำๆตลกก็มาเม้าท์มอยกันมาแบ่งปันความคิดเห็นกันว่า ถ้าคุณอยู่ประเทศไหนประเทศนี้ยังไงหรือคุณยังอยู่เมืองไทยตอนนี้เป็นยังไงเราก็มาแชร์กันหรือถ้าใครคิดอยากทำช่อง YouTube ในวัยเดียวกันด้วยนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเริ่มวันไหนเริ่มเลยค่ะ จะได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากัน คนราศีเราไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้วนะคะความมั่นใจใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วถูกประโยชน์นะคะก็เรียกว่า passive income ก็เดี๋ยวจะมาเมาส์ว่าการทำ YouTube นี่มันก็มีหลายๆอย่างที่ให้เรารู้สึกเราต้องตั้งสติว่าบางคนเขาก็ชอบเรา บางคนเขาไม่ชอบเราคุณก็ต้องใช้สติว่าไอ้การที่คุณทำทุกวันเนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไร ไม่ว่าอะไรแล้วแต่นะคะป้านุชเหมือนเดิมนะคะก็จะมาเมาเรื่องของ เดทผู้ชายต่างชาตินะคะแล้วก็คำแนะแนวแนะนำนะคะแล้วก็ นวดไทยซึ่งหลายๆคนมาทางอาชีพนี้คุณยึดอาชีพนี้มาถูกทางแล้วค่ะเพราะ AI มาแย่งอาชีพนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็โยคะเดี๋ยวป้านุชก็จะค่อยเข้ามา แนะแนวนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเริ่มต้นทำโยคะไปพร้อมกับป้านุชนะคะก็ นี่ค่ะฝากช่องด้วยฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe นะคะถ้าคนไหนไม่ชอบช่องป้านุชก็ไม่ว่ากันนะคะวันนี้ก็ อายุครึ่งกลางมนุษย์แล้วนะคะ จะไปทำให้ทุกคนเขาชอบเรามันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยววันนี้เราไปขอทำสวยก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกัน Happy Birthday นะคะชาวราศีมังกร คนเกิดเดียวกัน Happy Aquarius See you soon Bye มาเรามาลุ้นลอตเตอรี่ ว่าจะถูกหรือเปล่าที่นี่มันดีอย่างมันมีแอปไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่า นะคะป้านุชปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ของพวกนี้อยู่แล้วนะคะก็วันนี้ก็เลยโหลดเข้ามาก็เลยมาลองสแกนกันก็ตื่นเต้นนะคะไม่ขอมากขอล้านหนึ่งล้านเหรียญนะไม่ใช่ล้านบาทล้านบาทอย่างนี้อยู่ไม่ถึง100 ปีแน่นอนอ่ะเอายังเอาแล้วนะ เขาบอกว่าให้สแกน มันก็ดีอย่างมันง่ายไม่ต้องไปที่ร้านอากาศหนาวอุ้ยลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น No way no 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 เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ Better next time Yeah ไม่ถูก วันนี้วันที่ 30 เขาบอกว่า better luck next time, no winning number found, but 100% of proceeds invest back in Ontario. อ่ะ one more time. ถูกหวยแดก อะไรอะเหรียญหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะคะ คนเราบางทีชีวิตมันมีการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆมันก็สนุกอะนะคะ แต่ถ้าคุณจะเล่นการพนันเมนมือถือหรือแล้วแต่ป้านุชไม่แนะนำนะคะ ด้วยวัยของป้านุชไม่แนะนำเพราะอะไรรู้ไหมการพนันยังไงคุณก็ไม่เคยชนะอยู่แล้ว ไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนันนะคะ อันนี้มาขอเตือนกับเพื่อนๆที่หลายๆคนชอบเล่นการพนันทางออนไลน์นะคะ ก็ไม่รู้พูดออกอากาศได้หรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้ bye bye 1เหรียญป้านุชซื้อมา3ใบจริงๆแล้ว ซื้อมา3ใบ แล้วก็ไม่ถูก2ใบ แล้วก็ถูกใบหนึ่งก็คือได้มา5เหรียญ ได้5เหรียญแล้วเขาบอกว่าให้เล่นฟรีได้1ใบ ก็คือใบนี้ก็คือราคา1เหรียญนะคะ ประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่า ฉีก ก็แค่นี้นะคะ ก็คงจะไม่เล่นอีกต่อไป <laughs> เป็นพยานกันด้วยนะ เนี่ยค่ะ ก็การหาเงินนะคะ ของชาวราศีมังกรหรือว่าทุกคนแล้วแต่หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองดีที่สุด หามาเก็บไว้ หามาใช้ไป รู้จักเก็บ รู้จักใช้นะคะ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันจะค่อนข้างที่จะแพงขึ้น การใช้ชีวิตบั้นปลายนะคะ ป้านุชกับลุงทอมก็ยังคิดกันอยู่ว่า เราจะอยู่ที่ไหนบั้นปลายชีวิตนะคะ ป้านุชก็อย่างที่บอก 54 แล้วค่ะ อันนี้หน้าตาของคน 54 นะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะไปนวดหน้า และเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าวันนี้ได้ไปใช้บริการที่ร้านสปา นวดลักษณะไหน นวดน้ำมันอะไร แล้วเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังในช่องของป้านุชนะคะ Life with Nuchy ปี 2026 ขอบคุณมากค่ะ บาย